สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายอ้อยจะมาตำกุ้งสดหมูยอเด้อจ้า มาเบิ่งส่วนผสมกันเลย บักหุ่งจ้า ฝานเสร็จเรียบร้อย พริกแห้ง พริกแดงจินดา มะเขือเทศสีดา มะเขือเทศลูกเล็ก บักนาว ถั่วฝักยาว กระเทียม น้ำบักนาวคั้นสด หมูยอ น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ กุ้ง ล้างด้วยโซดา แล้วก็เอาเส้นดำออกเรียบร้อย น้ำปลาร้า น้ำปลา ชูรสจ้า เฮามาตำกันเลยจ้า ความเผ็ดก็แล้วแต่ชอบจ้า ยายอ้อยใส่พริกแห้งกับพริกแดงจินดา 20 เม็ดจ้า เฮาก็ตำให้ละเอียดจ้า ตามด้วยกระเทียม ตำพริกกับกระเทียมละเอียดดีแล้ว ใส่น้ำตาลปี๊บจ้า น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะ ชูรสจ้า เคิ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ตำจ้า ให้น้ำตาลปี๊บละลาย เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าจ้า 1 ทัพพีเคิ่ง ใส่น้ำมะขามเปียก 1 ช้อนโต๊ะ น้ำบักนาว 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตำส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่มะเขือเทศลงไปจ้า ถั่วฝักยาว ตำคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากัน ใส่บักนาวซีกลงไปจ้า ใส่บักหุ่งลงไป เสร็จแล้วก็ตำคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่หมูยอ กุ้งสด เสร็จแล้วก็ตำส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตำค่อยๆ จ้า เดี๋ยวกุ้งเราจะแหลก เสร็จแล้วเราจะมาซิมเบิ่งจ้าว่ารสชาติเป็นจั่งใดแหน่ จางไปจ้าหน่อยหนึ่ง ความเปรี้ยวกับความหวานได้แล้ว เดี๋ยวจะเติมน้ำปลาร้ากับน้ำปลาจ้า ใส่น้ำปลาจ้า 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้า 1 ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วจ้า ตำกุ้งสดหมูยอ ไปตักใส่จานกินกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ตำกุ้งสด หมูยอ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม